โอ้โห ฝุ่นในไส้กรองอากาศนี่มันเยอะขนาดนี้เลยนะครับพอใส่ประทุดเข้าไปครับ พอมันปุ้งฝุ่นก็กระจายออกมา แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า ในบ้านเราตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากอ้อยไฟไหม้ครับ แต่อ้อยมันไหม้เองไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูจุดความร้อนเราจะเห็นว่าภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง แล้วก็ประเทศกัมพูชาเนี่ยแดงเถือกเลยครับ โดยพื้นที่ที่มีอ้อยไฟไหม้มากที่สุดก็คือโคราช อุดร กาฬสินธุ์ เพชรบูรณ์ และสุพรรณบุรีครับ โหแล้วดูบรรยากาศสิครับ นี่มันสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าเมืองไทยครับเนี่ย มีหิมะตกด้วยแต่หิมะมันสีดำนะครับ หายใจเข้าไปชุ่มปอดขากออกมานึกว่ากินขนมปัง charcoal เข้าไป ที่อ้อยมันไหม้มันมีเหตุผลหลักอยู่ ห้า ข้อครับหนึ่งคืออ้อยมันสูงตั้ง สี่ เมตร แล้วใบมันคมครับ ถ้ามันไม่ไหม้ก็ไม่มีใครยอมมาตัดหรอกครับ คุณจึงได้เห็นว่าคนตัดอ้อยเนี่ยจะมีแฟชั่นอย่างหนึ่งครับ คือเสื้อลายสก๊อตแขนยาวแล้วก็มีอะไรโพกเต็มหน้าไปหมด เหตุผลที่ สอง คือรถตัดอ้อยมันราคาแพงครับ แล้วอ้อยสดกับอ้อยไฟไหม้เนี่ยราคาขายโรงงานมันต่างกันไม่มากครับ เกษตรกรเลยต้องบริหารต้นทุน เลือกวิธีเก็บเกี่ยวที่มันถูกที่สุด ข้อที่ สาม โรงงานจะไม่ซื้อก็ไม่ได้ครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยอ้อยไฟไหม้มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผลิตผลทั้งหมด แถมโรงงานต้องให้สิทธิ์ขายแก่อ้อยไฟไหม้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไหม้มาเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วคุณภาพน้ำตาลมันจะ drop ลงครับ ข้อที่ สี่ บางทีมันก็มีการแกล้งกันครับ ไปทำให้ไร่อ้อยของเพื่อนไฟไหม้ซะงั้น เกษตรกรบางคนนี่ต้องหาคนมาเฝ้าเลยนะครับ ข้อที่ ห้า เป็นเรื่องยิบย่อยที่คุณไม่รู้ เช่นพวกอ้อยล้มเนี่ยใช้รถตัดมันก็ตัดไม่ได้ แล้วอ้อยเผามันหวานขึ้นราคาขายมันดีขึ้นนิดหน่อย ก็พอไปชดเชยกับราคาขายเป็นกิโลที่มันต่ำลงได้ครับนี่มันตัดง่ายตัดไวครับ ถ้าใช้คนตัดตัดไร่นี้เสร็จปุ๊บไปตัดไร่ข้างๆต่อได้เลย สรุปว่าถ้าเราจะแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า จากอ้อยไฟไหม้ ผู้เกี่ยวข้องต้องสนับสนุนให้ต้นทุนของการตัดโดยการใช้รถตัดถูกกว่าการตัดโดยการใช้คนครับ อย่างน้อยถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องอ้อยไฟไหม้ได้ เดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ประเทศไทยก็จะอากาศบริสุทธิ์ขึ้นนะครับ